ักูพูดดีมากเนาะคุยว่าวนี่ก็ยาเขาอะนะกุเว้านั้นกูเว้าไปแล้วมึงบาดแห้งออกข่าวไปอีกต่อบาดแห้งขักเนาะค่ะคุยว้ากูก็เว้าวนั้นนี้ใครไม่ได้ออกข่าววะกูไม่เงินมีคำมึงน่าไปไปออกข่าวว่ากูน่ามีเงินไม่ไปยังอีกเอาบปพ่อเลยว่าโจรมาพูดกูอีกโอ้เขตั้งกล้องอยู่มึงก็ว่าบอกออกข่าวโอ้ยโอ้ก็ทุมัน ตั้งกล้องเหนอย้า,า,ามังงันมังคุบกราาะให้เด้อเทียวเด้อกูย่านนั่นแค่นั่นแหละเอาไปเอาบ้าบอว่าช่างชอนกูอีว่าเอาเมียกับบ่ไปเห็ดใบอันยาห้างช่างชั้นช่างชี่ชชชปอดิบดิวบาใครจะก้วาวว่าไร่เนี่ยว,าวย่าเพียงมึงเองนั่นว่ากูยังยินอยู่มึงว่าวกับคนอั่นไปเอาข่าวหันโ<อ>ยอววยกูอก็ว่ากูก็ไม่ได้แจ้งก<อ>ันไม่ได้แจ้งหมอพายหัยวกูแจ้งบ่ด้กูแจ้งบ่แล้วหอดเข็ดหอนยังบด คุณไปแจ้งควาเงียนีแต่ว่าคุณไปักชีวนอะไรอีกคคือยัวนเมียมึงมันเม้าเมาหน้าเกี่ยวมึงเข้าใจนะว่าเออคันชีเ้าได้เนี่ยมึงไปช่วยปะเท่ากุนป้าเมาโรดคันมึงชีได้นะคันมึงบเชียงเงินกับปะเท่ากุนให้กุยช้านั่นคุณไม่ได้เล่เมียคุณหนีคุณจับบ่อเลยคุณยักเนี่ยไดคับมาเาแล้วก็ดี่วอ้วัน อ๋อโอยกูจิตายน้ำเงินชาวล้านนั่นกูแต่งเมียกูพูดนี่ไรไปล่อยไปล้านพุ่นกูบัญชิตายน้ำเงินชาวล้านนั่นมึงเชิญรถมึงกูจะใครมึงนําไปพ้อพ่อมานน่กูแจ้งเบอรเลยหัวดาของนาเขตชิดายก็ดีบ้านเมืองนี่เมียกูตัวนี้นั่นจนเขาห้ามกูบอกให้ไปว่าอ้าวดีบุดีกรับนั่นนะโตนันมามาหาเตงชองชานเถื่อนเนี้ยเชียวเอ้ย เดี๋ยวนี่นัน่นมึงว่าเลยบ่อเรื่องลูกเรื่องเมียมึงมึงก็เอาใหม่ทัท้งฉันชีกูไม่ยินมึงว่าวไปเล็บไปไปเปล่า<ร>เข่าอู้ตายแล้วกูขวานย่างมาเลยแล้วขวานย่างเขามาที่มึงงานดอกอ่ะโทษย่านแนวน,นันตายเฉยเฉเมียเมียชิบชีเมียน,นี่มึงหากระมาบอกกูบาดเดียวนี่ตายแหละแต่แต่ละคนหลักเมือ่อนันกูไปเอาเงินกระดองกูขึ้นบดอันนี้กูไม่ได้เอาขึ้นหลักเมื่อนี่หีบหนุบ เทวดาพุทดอนอันชอบวันนนปันนี่นเชียเพียงของชัญญากันถ่าพปลไผล้วครับเชียให้อันนี้เมียปลากูมชีกูจจไปเชียให้เมียอีกโทษเชนและเทาเลยโอ้มาบก ก็ม okay. so ือใหญ่น so, กูเช like. ียวเมียกูมาว่าฉันอ่าคอยกับเลิ่บงมโนวาไหนขอเป็นพีไปนองเราว่ากระทาเมีอะอยมาปุ๊บเขาจะลงไปหาเจ้าเขาลงถุนลราเออจ้ามากับมาบ่มาเลยตัดแล้วแต่ว่าตุจานได้ลงมือเดี๋ยวบอมาแล้วยาบันเห็ดอย่างเลยหมอชีเห็ดวันคาเนี่มันบป็หลายบ่อนเห็ดนี่แล้วก็ยาววันค้านาวพอดีน้งเงืองดอกมันนี่ก็วันอันทุกข์แหละเป็นที่ตั้งค่ายให้ได้บ่ จนานคานยังชื่อมื่ต่างค่ายได้ตัวจานยังอยู่นูกบ่เนาะเอยบ่บ่าทันได้ว่าครับเล่าดอกเรื่องค่ายนะเอยเล่าเมี่ยนแล้วไปอาร์ตฮุบในมาจากกิก่อนบื้อล้วก็จะอาร์ตฮุบชื่อวันเทียนชื่อนำวานเออเศรษฐีมาเห็ดี่ไหนน้ำหวานแก้วนึงเนาะน้ำอรารมณ์อารมณ์หน่อยเนาะแต่เทียนกับขันหาชิ้นพื้นหนึ่งแพว้วนึง เออมานี่คือขันบักเวงยังว่าข่อชายเมียข่อยยิ้ไพาข่อยชเทศให้มันมาชก่อนให้เราเห็นว่ามดบาทโอ้มาเลยเนาะอ้าวบหได้ว่าวูดนแสดงว่ามีเงินมีคำดังช่นตะชี้ดูพายโทรมาวูนมันีน้นะอาว่าจะวว่ามีงินมีคับูดว่าวาครับยันพงาพุมากเนาะก็ไว่ามีกะเ้านะ่านั้นคูวไปแล้วมึงบาแห้งออกข่าวไปอีกต่อ บันแห้งขักเนาะกูว่ากูก็ะว่าวนี่ยนี่ใครไม่ได้ออกข่าวว่ากูไม่เงินมีคำมึงน่ะไปไปออกข่าวว่ากูน่ะมีเงินไม่ไปยังอีกเอาบอพ่อเลยว่าโจรมาพูนกูอีกโอ้ก็ตั้งกล้อง่มึงบอกว่าบอกออกข่าวโอ้ยโว้น่ากระทืบมันตั้งกล้องอยว่ยจ้มึงนั่นมึงกูณไม่ได้ห่านเดลยเที่ยวเดือดกูย่านนั่นแอ้นั่นเละเอาไปเอามาบอกว่าช่างชอนกูอีกว่าเอาเมียกับบอกไปเห็ดใบอัน ยาห้างจังชั้นจังฉี้ปอดิบุับรจะเาว่าไรเอียบมึงเองนั่นเว้ากูยังยินอยู่มึงเว้ากับคนอันไปเอาข่าวหันโยกูก็ว่ากูก็ไม่ได้แจ้งกันไม่ได้แจ้งหมอพายผัวกูแจ้งบ่ได้กูแจ้งไปแล้วฮอดเขตทอดยังบดกูไปแจ้งว่าเงียนี่แต่กูกูเป็นยังชีวานอะไรอีกกูคือชีวานว่าเงียมึงมัน ข้าวว่าอันนาเสี่ยวมึงเข้าใจนะว่าบเออขันทีว้าได้เนี่ยมึงไปช่วยพระเท่ากุณาป้าเว้าโลดขันมึงทีได้นั่นขันมึงบดเชียเงินกับพระเท่ากูหน้าให้กูอีกช้ำนั่นกูไม่ได้ไล่แม่กูหนีกูจักบอกเลยกูอยากงานเข้ามาเว้าแล้วก็ดีแล้วกูว่าเ้าวมึงตายแล้ววันเอ้าโอยกูจิตายน้ำเงินชาวล้านนั่นกูแต่งเมียกูไู่นี้หลายไปลอยไปล้านพุ่นกูบจะตายน้ำเงินชาวล้านนั่น มึงเชิญโลดมึงกูจะให้มึงนําไปพร้พอมพ้อมานี่กูแจ้งเบเลยหัวหน้าของนาเขตที่ใดก็ดีบ้านเมืองนี่เมียก,กูตนนี่นัน่นจนเขาหาไไ้ามกูบอกให้ไปว่าอ้าวดีบุดดีครับนั่นนะโตน,นั่นมามาหาเตงชองจามเถือ่อเดนๆเชียวเอ้ยเนี่ยนี่นั่นมึงว่าเลยบเ่เรื่องลูกเรื่องเมียมึงมึงก็เอาใหม่จังฉันชีกูบพิ่ยินมึงว่าเบลไป,ปไปเปล่าเขา่า อ้ยตายแล้ว่าเนี่ยก่อนเขาปลูกวันยังไม่เลยแหละกูย่านเขามาดที่มึงอันดอกอ่อโทษย่านแนวนัอนตายเูย่านแเ้ยเมียเมียชิปสี่เมียนี่มึงหากระมาบอกกูบาดเดียวนี่ตายแหละแต่แต่ละคนหลักเมื่อนันกูไปเอาเงินะดองกูคื้นรดอันนี้กูไม่ได้เอาคื้นหลักเมื่อนี่หีบนุบเทวดาพุนทรอันเฉพาหนุบมาเนี่ยนะ กันเเีก็ยมึงเชียอเชียวเอียงคงชัญญากันท่าไผ่ปะไผ่แล้วครับเชียให้อันนี้มีปลาขูบมาเชียกูจะไปเชียให้มีอีกโูกชนและเท่าเลยวเ้วออเขาอกามาหาลยี่่ะโอมา้กันมีเงินชาวลานมากูแล้วมาลุมาเมื่อใดก็ดีใบอันนี้กูก็มีอยู่ในทงกูปานี่นะเออใช่เบอร์อะไรแล้ววะนี่ เงินเนอเงินพนเบ็ดแลวบ่เบ็ดเงินเบิดแล้วบบเ่าต่อตัวจานเว้าหัดเว้าไปบดถือของอืมขันต๊กะก็มาช่องเถื่อชามเถื่อมาในนี่กะบขันว่าโอ๊ยเสียวโอ้ยมึงเห็ดแล้วบ่น่นใน,นนี่กะว่ากันนวบ่อันนี้เมื่อไปไปข่าวออกอากาศอือชูอดจังชัดจางชีโอ๊ยอันนั้นแล้วเฮาจังว่าโอ้ยไปในกวาภัยไอ้ยไปชูเ่าดมาเว้าในกว่าว่ากูบบไดอันเห็ดใบยาห่างนั่น เฮ็ดได้ไหมะโตนนี่มันยังิไปเฮ็นใบหญ้าเฮ็ดก็เขาไม่เฮ็นหรอเฮ็ดไม่แต่ตามโต,ตอย่างบันยันตามโตอยังบัเห็นเออไปชิไปเฮ็นใบหญ้าโอ้มีไผ้าใบมาเอาแล้วเฮ้ยไปชิไปทาไปียงผู้เดียวน่ะเจา้าเงาะบัวบัได้ตายก็ยาหนาเงินแล้วชาวนาดนั่ยชีว,ชวิตไม่ช่างแ่งมันก็จะลายกว่าหันเลยอันนี้น่ะคันเป็นแบบนี้น่ะไปชิเอากับบได้ดอกอีน้อยอันนี้น่ะว่าวชื่อๆเลย พอเท่าตาน้อยคือกันแหละเจ้าคู่ดวงตาเห็นมันเมื่อเลยกับคดีเนาะมึงมาด้ไหนกับประชูดูแลกกันมันบอกมาจังชั้นจังชี้แต่เขาว่ากันกว่าเฮ้ยเนาะบถึกหอมเนาะไปถึกไปพิษเดินทางมึงมาเนาะมึงบอกไปแน่ออเอาลักมาแล้วย่านเราบอให้มาล้วนที่ไปร้านบอดมันนะกันว่าเขาข่าเขาตีในมากินน้ำกันลกก็ไดกับเมียนะอนบุญเจ้าคนเมียมือ พิสคองต้องเถียงกันเร็วกันจังชันจังชี้มึงจังชันกูจังชี้ใครเระบอความใดบ่ได้บ่เนี่ยกับเมียหลักเมืองลูกบัดชิบ้าเอาเรื่องว่าเฮานี่ไห่หนีจังชันสีมาลุ้นเลยเออบัดเอาบ่เอาบ่พ่อบัดตัวลักเมืองบัดให้เฮานี่เมื่อเหตุใบอันอย่าห่างโอ้เชิญแล้วเหตุอะไรอีกหลักกับตัวลักเมือง เมื่อหาบบเห็นยังสิวไปเห็นคันวานโตดีเนาะพ่อแม่โตก็ดีโตก็ดีเป็นบ่างเมื่อแหละโอ้ยลูกเน้ยเล่กากะชำนั่นแหละมันพิษอะไรจังชันจังชีง้กับใครแลวบ่ามาเลยครับม,มาชงเขากาชี้บัวระบาดชีอยู่ตะเขานั่นเขาว่าชิบลา้านงว่าตัวหนึ่งเขาที่เมื่อปัวแปลงจิตใจลูกเมียพ่ทเถ่าานยังบ่าพื้นี่เห็นลูกเ้วเชยอยู่พเทาก็ดีตะกี้นรไปโทษโบเห็นลูกคอยระวังจังชันจังชี้มาเห็นแล้วบ่าอยัง บ่แม่นว่าคนเขากะมีชงเขาเขาอยู่นี่คือกันกับมือบุญนี่แหละนี่มาในแม่เขานี่เคยเห็นอยู่เขานี่เยอะเจเขาก็อยู่ได้ชลวันนี่เขาไปหันมูอเฮาใเมือไปหันยาเขาก็ไปชีวะพิษมูไปน้ำกันนี่กินชุกกินดิดนน้ำกันนี่คือกันกระมอเน้นเนาะหลดตายเขาแปลงให้คันชีวะว่าเพระว่ามียโตนั้นพูด อยู่น้ำนองชายเตียงกันอยู่อัตปื้อผุดไปเห็นงานน้ำนองชายเตียงมอเน้นนั่นนี่มู่กันมอเอาไปขอเมีขอ,อยังกับบักนิน,นี่พาไปออไปบ้าไปบากคันแล้วก็มแม่นดีไปแจกสอะเอาบนโบแบนว้าให้เฮานี่ใจนั่นแท้เมียเขานั่นอยู่ในเฮือน่พเทาหันะเอของมีอยู่อันผู้บอกเฮานันน่นอยู่ตะโ้ยนี่ก็มีผู้หญิงชองคนนี่อยู่ตะโ้ยนี่ก็คนบ้านเขาเองหันบ้านกักหันอยู่ดานหันนั่น ถามมันบอกขักแน่โอ้ยไปเมื่อไรกับไปแว่เฮือนมันนั่นมันนั่นเป็นแม่แม่กระไมลูกข <ừ> ี่คนแต่บัทนันเอาอเมียผู้นี้จนมันเอาค่อยนี่มันบอกคอยโบเมืองบอกไปใส่มันว่าทีตายอยู่ในเฮือนเจ้าหันช้ำเจ้านะ่ะมันว่าปันไ,ได้ไอ,อยากได้ตัวจา,าคนคนบ้านเดียวคอยังบอกอ่าย,ยายายาที่บ้านําำพี่จังเช้าลูกคอ่คอกับโบหังโบเมีดอก พราะชุมบ้านชมเมืองอยู่พออยู่พอกินเออพออยู่พอกินบได้ให้บบได้ว่าขอให้ยากเนาะโบได้ให้เมียขอเข้ากินขออันยืมเงินหมู่ใช่พอได้ใช่คนว่าพืชไก่ขาตัวหนึ่งชี้มือกระโบุกรคือคก็มียะไรนี่นีน่มันอยากกินปลามันเอามองลงชัยเองมันมีนนยะไรผู้เมืองอลไนี่อยากกินไก่มันอยากขามันก็ข่ากินเออหัวควายมันใหญ่มันเบิ่งควาย ชําจะไปหาเงินหาคำมาเนี่ยแกมันก็เห็นอยู่เนาะเห็นนั่นเห็นนี่ก็เห็นเบิดบ่แไม่วนามันบเห็นอยังก็ดีเทจริงนั่นมันค่อยคุ้จักแล้วเรื่องภายในของเมียผมน่ะมันย่านค่อยแต่หู้ปเนี่ยมันยังลืมออกปัดในโทรศัพท์ย่านแปลว่ามันว่ามันเบิดแล้วมันยังบิดอยู่ฮู้มันนั่นเออโฉมใจย่านไปบวิตู้จานแบบตอ้จานเห็ดนี่แล้วเนาะเออย่านบวิตู้จานแบบกินเเขาท้าว่ะ วันนั้นมันยังเนี่ยอันเน้นอันเหตุต้องชื่อมาเนาะกู้คือทอดบักกระจอกเท่เออบัดรค่อยเอาเมียแล้วนี่ก่ะค่อ,อยนั่นยังบ่ได้ปลาได้ไล่เจ้าร้องเพลงหดาบาดนี่มาเอมอม,มันเองนั่นพเพ,พิร์ตคอนเอ่ิร์ตอยู่ใน,ในอันโทรศัพท์นั่นค่อยนั่น,นคือทอดเจ้าอยู่เจ้าน่ไปเอาแผ่นใหม่ยังฉันยังที่โย่จะเอาแผ่นทได้แล้วขันว่าเปล่าเข่าโคชนาเบิดบ้านเบิดเมือง ฮอดปู่ต่างประเทศผู้รู้จักบอกเมียคอยนะเทียนโนนตงสือตู้ก้อนไปหาลูกหาเมียอย่างฉันีนที่ก็ตัวจากบ้าความดีเฮาที่ว่ายัางเนาะมากับมาเมียตัวเองบว์เป็นมาในชิขาทิมไปค่อยข่าเมียจากคนในข่าเมือม่อนในตอนนั้นในทรงข้ามาให้เจ้าไปรับเจ้ากระสีไปยูนะ่เนาะไปเหลีวฮอดไปเอาอยู่เฮือนผู้คนยังไปไดยกับโอ้ยคนในมาฮอดอีพอีแม่แล้วเฮ้ยเจ้าในมาปัวแปลงเอาเด้อน้ำพอแม่แล้วคอยได้ ลงมาแล้วเดี๋ยวนี้กับพิษเจ้ากระแบนน่ะหายเจ้านั่นมาชมบัตชม้าพิ่นตัวนั่นตัวนี้ค่อยไปไดหนคอยยังขึ้นฮอดเมียสีไปดามนอดลูกเนี่ยจุด่าค่อยให้กู้คืนแล้วเจ้าสิไปถามเหตุผลเนาะคอยชมบัตหน้าเนื้อพันธุ์เถ่าพึ่งไปบอกนั่นจะังโมเมนต์บอกคอยอันนั้นไนะคนขึ้นฮอดเมียน่อยแต่ว่าพิษจช่นไรก็ตามนะคอยที่นั่นเมื่อไายตอนนั้นนคะแนนมาอันนี้เหรอ บพพรเท่ากับเชบ้อยเพราะพรเท่าลุงตาได้คนไอ้น้องบ้านเมืองนั่นไม่เชบ้อยเลยป้าน,นัันใช้อื่นผมว,ว่าเจ้านั่นจะให้พรเท่ามาหาเขาเจ้าพระเท่านั้นโทรมาบานหนึ่งก็บ,บ่ได้โทรแต่เมีเมือแล้วมิจะคอยถือโทรเอาไปามาลหลุดมอดลุงกับบ่เปิดป้ากับบ่เปิดพี่น้องนี่เออน้องชช่กับบ่เปิดพรเท่าน,นว่าโทรศลชับตายเม็ดโทรหาไผกับเม็แจะปิดเครื่องปิดเครื่องอืเสื่อใจฉัน ยาค่อยก็ดีเห็นไหมเอาไปมาหมู่นะว่าคำ่ค่อยว่าเจ้านําบไปหาพอเถ่าแม่นายเออคนที่ไปนี่ก็โทรทามกษจรกรมีโทรศัพท์คือก้มือนี่เป็นอะไรทีไปลดกับโได้เนาะถ้าว่าห้องโตบบมีเนาะก็ไปโทรห้องผู้อื่นมาใส่โคงเจักอยู่เบอรอโทรโอ้ยลูกเอ้ยเมียเจ้าน่ะมาหออแล้วเออเดี๋ยวนี้นันมันบ่บเมื้อบอกรือว่าเมื่อบอกว่ากันเนาะไปเว้ากันอันนี้ม่นในความในกับ่บได้เว้าอืมมีแต่จำบิดนะค่อยโทรไปนั่น คัดทาลูกคอยโบเห็นแล้วโบได้แล้วเจ้านะ่ะเบิดเท่านั้นอย่างเห็นอยู่นะมาเห็นแล้วมัจัดเลยหลดนอาโก้คอยจัะวอาใจมันเสาะแท้ทิบไ่ได้ย้อนทอนทานคอยไข่ละบะนี่คอยแต่งแปงเบดิดลที่ภูเขาชาวหัวงอกบ้านกังนะมากินดองคอยหันผูกคอตอแขนงูคอยกระขาด้วยกระไดหันชิ่อว่าอันไหนเบ้ยงูงูคอยขาดนะมาพี่คอยก,กินนี่อีกมาผูกคอตอแขนให้อีก เฮือนข่อยนี่บมเป็นว่าวไม้ชื่อได้ในายนี่นี่ยัโมเป็นเฮือนเป็นชานเนอะยังบมเป็นเฮือนเป็นชานขึ้นบังหันแล้วถ้ายิ่งหนีใชยนี่เสียชาวล้านจุดห่านใบตั้งชื่อคอยมีอยู่ยังกันไหวถ้าคนป้าเมียนี่ยคอยเสียชาวล้านนี่ก็โอกันนั่นตุจานลงทุนไปลายโถลอยปล่อยล้านพุ่นเงินคอยออกมาแต่อันนั้นพุ่นเชกองพุ่นคุณช่องแสนบาทคอยมันเปลี่ยนอยู่แต่โอ้ยนี่เขาจนบาดปอดเถอะเท่านี้เอาเงินมาใช้กระเดียกกระโด เขาเอาได้อนายนั่นอยู่พา,พากันโ้ยไปพุนพ่นพงทางลงอันอันชะละวัลพุน่นค่อยไปมืนอนั้นคอยลงทางเด้๋อเจ้าเน้่ยเขาเปลี่ยนเงินเมือ่อนั้นเออค่อยเลป้อเราเรากับผัวมันอ่ะมันมันมีอันหานขายเครื่องเนาะเราไม่เงินสามเ<ล><ล>จ้าบ่ฮะเพิ่งไม่สามเจ้าบ่เปลี่ยนเงินไปยังเออถามมันเลวเราเข้ากูจักไปแต่งไปแต่งเมียน่ะเออคอยมีคำช่องบาทเนาะตอนนั้นคำช่องบาท บาดเนี่ยเะมีเอาบาดเนื้อคำนั้นค่อยมาเปลี่ยนอยู่เชโน่เพื่อหันหันเจี๋อันเฮียเบิบเพื่อจังได้ปั่นกันพลบาดเนี่ยเช็ดด้ากับผ้าเท่าเลยจักชำได้แล้วไปฮอดแล้วก็ตำมิดนั่นกาวเบ้าคดองแล้วเนี่ยอยากได้รถจักนี่คันหนึ่งค่อยบอกเคยค่อยว่ามันบนมันอยู่ในฮีดรถลนี่คือ่าบุญเจ้าปาเงินน่ะปาคำน่ะก็ชื้อให้ว่ารถหลุดเท่าไรก็ชื้อว่าปัดบุปผา มอป้าแหละคอยก็มาเปลี่ยนคำมันออกอันช่องอันอันระบาดเนีย่ย้อไปให้พ่อเท้าเอาเมื่อ,อจักชํำได้แล้วคอยบึ่งพ่อเท้าบึ่งเงินน้องชายบึ่งลงเบึ่งป่าในเฮือนนะชํำได้เลยมอนหมุนโบมี่คอยไก่เฮ็ดมา่ไห้อยู่ไก่อย,ยู่ัแต่ว่าเจ้าก,กระเบิงเนาะนนนสรง,ง,งนี้เ<ด>ออขึ้นเบื<ต>้องเชื่อผ่านาแพ่น้องนง่งัน น้องกันเมียนน่ะเพยังชื่อบ่ห้จุดขบเป็ดเมียไปนํากันได้บ่แม่หนาน่นเอาเลือกเอาตัวนั้นให้บักนั่นตัวนี้ให้บักนี่เมียน่าน่ะชําได้ค่อยดีปพราะนั้นยังหลักเมือหลักเมื่อนในย้อนอย่างมันคือกันกับมันถามค่อยช่อนั่นถามนอนค่อยนอนมันนั่งอยู่บ่มันว่าเจ้าน่ะเป็นยังเปจะเอาอันนิดน้อยชําค่อยเป็นยังบ่เอาชํากันกับเจ้าคือจีแมนตีค่อยเฒ่าโอ้ยค่อยมา เอาบักน้อยน่ะก็เตะหัวเจ้าอยู่ไดนเพื่อนัก็ชวนผมแล่นมาชมเจ้ากับบักน้อยน่ะแหละคือจะว่าะแล้วครับปุ๊บปั๊บยไม่จะทำก็ทำปบ๊บปั๊บครับนะเฉยอยู่เมียเอ่ยทำนี่นั้นเออทำคือว่ามีพิรุธแล้วเออแ่จังหวะเมื่อในฮอนลักชามนะครัเมื่อชมฮอนลักชามรุดวิโก้คนไปทาอยู่ลักชามเนาะเขาบอกคููค้นรถอันมองเมื่อชมน่ะรุดวิโก้คันนั่นน่ะคนเป็นจังชันชันคอยคอยจักโรถเนาะ เขาบอกนั่นและชื่อเพิดให้ลูกเจ้านั่นชุดนึงชื่อคือพี่เมียเจ้าแน่เอาเงินพี่เมียเจ้าแน่ชื่อเขาให้กับเขาให้กินแน่แล้วคอยถามนางเอ้ยจังเั่นบอกเอ้ยเขาบอกคอยเบิดอ่ดนี่นหารนะเออวะยอดน้ำเสียงคอยจังหวะยะมันแลยเห็นอะไรมูบดชุบหมูบดหมอตัวเลยยะคอยกับบดได้บ่นัยนเนาะถาม ต่างคนต่างไปเออต่างคนต่างไปคันคอยน่ะเลี้ยงบ่ฮอดกอดบ่หุ้มเออใครแน่เมียนั่นไม่บอกเมียผู้เมื่อก่อนอีเฮงนั่นคอยไปชื่อมาพริกชิมาผู้แขนนี่ชื่อนั่นนี่ก็ลักเมื่อนั่นลูกผู้หนึ่งนนั้นกับน้องอันอันนั้นหลานผู้หนึ่งเมื่อนั่นเป็นไนางลูกนั่นก็ไอนางด้านนั่นก็ไอนางมาเลยหาใช้กับพิดเมื่อเมียเชยม้อยอันแต่เมียหลักเมื่อนี่ผู้นี้ห่าเมียลูก คนที่รักมือนี่ดช่มือหลักมือนั่นคือพลังคนคอยเก่าเงินกระดองมาอาจารย์สิบสามสิบสี่เมียนี่มีคนแบบว่าอยู่นําการแต่ตายจากกันมีมีอยู่บ่บ่บ่มีแต่คนมีแต่ปะมีแต่ปะเบิดเมียก๊กนี่สิบสามคนตะคอยป้าแล้วเนี่ยจนแปเอาวพ้หมจังได้ตายเมียก๊กนี่เจ้าป้าว่าผูกก๊กดูว่าเขาป้าจ่ายคอยคอยป้าโอ้คนตัวป้ากันหน้านั่นจังชี้เป็นอะไรไปนะและตอนนั้นคอยบด แปลงวิถีโนแปลงมงเนาะไปไปเห็นผู้ชาวยเราล,ลินชาวาลราก็คนอนุญาตนำเอ้ยน้องเมียผู้ชายเราม้มานม้านอลไรบ้านนี้แหละเขาเนาะใครใช่ใครในตอนนั้นนเะชนหาเชนหาเตะกี้กักงัวตัวหนึ่งลินมานนี่เอาอก็เลยไปเชียร์เขาเชียร์กัแนแม่นเลยทั้งไอ้น,น้องอันผู้ชาวเ่าเออเจ้าอยากมานอนนำกับมาอยากมาเอาก็เอา เลี้ยอยู่ในนี้วะชนนะอืมก็ไปดูไปดรอนน้ำย้อนนั่นเนาะของแนวอ่ะชำบ่แตงแลี้ยนะอือก็เลยไปเอาผู้นั้นเอาเอาผู้นั้นก็เลยยากับผู้นี้เออเลยป้าผู้นี้ผู้นี้ก็ไปเชี่ยวง้วยผู้นี้อีกกับป้าผู้นี้เลยเนาะอือาผู้นั้นก็ได้ช่องชาปีนี่แหละอือป้าผู้นั้นอีกมาเอาผู้นี้เอาดูอันชะน้ำใช่ยนี่เออเอาผู้นี้บ่เนี่ยเอาผู้นี้ก็ได้ลูกชอง ชามบู้เลี้ยผูนี่ป้าพูนี่อีกไปเอาอยู่บ้านแม่อีกเอาอยู่บ้านแม่เนี่ยก็ได้ลูกคุณน้องป้าผู้บ้านแม่ป้าผู้บ้านแม่กับมาเอาอันผู้อยู่โน่นม่วงนี่แหละบ่เนี่ยเอาพูนี่ได้ลูกแปดคนไลยบ่เนี่ยได้หลายเลยป้าพูนี่อีกบ่เนี่ยป้าผูนี้ละไปเอาอยู่อันนั้นหอยลาดเอาอยู่หอยลาดนี่ได้ชีปีผูนี้ ป้าคนนี้ก็ดีเมาอยู่แล้วชาวฮกนี่ชาวฮกคือลรงสวัส์เนี่ยเอาพูนี้ก็ได้ช่องสามปีป้าอีผูนี้ก็ดีเมาอยู่วันชะมวยเอาอยู่ชะมวยเนี่ยช่องอยู่หันเนอเมีออยู่ชะบวยช่อง,องป้าอีชะบวยเนี่ยเมาอยู่วันโอ้ยช่องอีบันเนี่ย บมแมนนี้จะเข้าเมื่ออันนี้ก็ดียวนอันตะโอยนะครับอันยวนอันนันอันเชื่มวยนะครับเมื่อเมื่อปลาเจ้าเมื่อป้าผู้เดงยวน้องคอยเมื่อชงมาห่อแล้วให้อันนั้นนั่นให้ว่านอนอยู่น้ำกันนี่ก็ให้กิจกิกเนี่ถามแล้วเป็นนี่เจ้าจะให้ได้เหตุอย่างคอยเครียดเอื้อน้องคอยบ่มาชงกับปานี่คอยเครียดคอยมาผู้เดียว บ่มีไผมาชกม,มาเ,น,น,เนินคอยนี่เนฮานะคอยเนะยาะเออแล้วคอยไอ้เนาะตำรวจกามีทหารกามีเอ้อน้องเต็มบัาน,นเต็มเมเอรกับพ่อมาชงคอยแน่หมันก่คอยขึ้นห้อนบ้านคอยชียยชมม้น้ำเมื่อชงคอยเมื่อชกมันใไอ้น้องเขาก็ชงเงินะดองคอ,คอยกับกมาาคอยเมื่อนอนอยู่ชลวนนันหนึ่งนอนอยู่บ้านผักนอนอยู่หันลูกมันกับพ่อเน่งมเช่ามากกว่จะจ้างเอารถนัน อันนี้แหละโหดจับนี่ชองคันอของคนฉีคนเด้ชามนะฉีทั้งหมดเตอร์โหลดจ้างรหลจับคันละแฉนเมื่อชองหอดบ้านเขาเมืออ่อไรครับไอ้น้องเขาเอาเงินชงคอยแล้วก็กลับมาอ,ม,อม,มาแต่พูดแหละจังจังมาเอาอันผู้นี่แหละผู้เมื่อวันกี้นี่แหละ บมแบนเอาผู้คนนะหน่อยเอาผู้นั้นเ,เอาผู้น,นั้นได้คืนเดียวหน่อยเอาผูา้นั่นได้คืนเดียวมานอนอยู่นี่มาบ่บอ่อยากอยู่ในเฮือนนี่นะญาติฉันจังชี่เขาน่ลก็เมื่อชงอ,นนอีนั่นก็ดีป้าอีนั่นแหละไปเอาอยู่อันนั้นอยู่บนเชตบัวจนนับนโมกูเนาะทุกอย่างเนาะเอาอยู่เชตบวัวเอาอีนั่นนั่นที่ลึกได้ได้หกเดือนป้า อยู่ที่ตะบง่ะเอ้าข่อยมาชงอันน right, ั้นๆเป็นอ yeah, ีไหนจิตเจ้ามื่อชงูนีไปยายควายแนก่อเฮ้ยข่อยสิไปหาบนี้เอ้ายายเพียงควายเจ้าอือเพิ่นว่าได้นั่นน่ะอือเอา